ยังขาป๊อกสิงพักโปลิงอัธมินอินถามาซอนนะเสงอาสังว่าแต่ม่วนมาหน้าแวดหลังแวดหน้าคนฟัง
วันนี้เครื่องขยายเสียงมาโป้ให้เสถียรอะไรนะมึงเฮ้ย
เออว่าเป็นได้
หนูให้ครบสายไฟมัน คกกกคักคัก
ตะกี้ยังได้รางวัลก็เลี้ยงปั่นตึงมากลัวเสียงเอามายืนมาปั่นแล้วห้องหาก็ป้อเลี้ยงเสกสรรจะได้บ่หันน้ำใจสักหน่อย ปันลังก็จะจ้างก็จ้างซอตึงพอมาหาก็จ้างซอสาวน้อย และน้อง
เปิ้นว่าใจเย็นเย็นไว้ก่อนนั้นวันน้องก็มีเงินมีของง่ายจะปาตัวนี้จะสอฟังคำมานั่งบนเวทีพ่อเลี้ยงเสกสนกรรมเดียวจะมาแจกพ่อเลี้ยงเกียรติตะกี้เปิ้นหน้าห้องหามาถึงเวลาเอาสตังมาแลกกำเดียวเสกสรรพ่อเลี้ยงจะแจกเปิ้นเอาตังมาแลกคือจะซอหมู่เฮา
ใจเย็นยืน กำลังแหลกมาเล่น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 
ตะกี้จกตังในกระเป๋าดำพ่อสัตตาก็มีนักเหมือนกัน พ่อเลี้ยงเกียรติเป็นตัวแต้นแหมกำพ่อเลี้ยงเสกสรร
ขอบคุณเจ้า
แอบเอาหัก อ๋อ กับบัดเดียวพ่อเลี้ยงเกียรติเป็นตัวเต้นแหมกำพ่อเลี้ยงเสกสรรเอามาปั่นกู้ห้อยมาหันใบเศร้ากายหน้ากายตาน้ำลายจากมาไออินเหล่ามันลู่ย้อย
ลูกใคร เจ็ดนะ
น้ำตาย้อยเฮ้ย
ไอเจ็ดเนี่ย ไอเจ็ดเนี่ย
เละอะไรอย่างนี้
ผ้าปกขาว
โอ้เงี้ยวตายผ้าโปขาวไปเช็ดปากว่ะ
อู้พอน้ำลายเราจนปะลุยย้อยจะสอสาวน้อยก็ยังได้หัวมาจะขอขอบคุณกับลางไม่รางวัลป้อเลี้ยงเสกสรรก็ได้เอามายืนเวลาก็ฝนตกกันน้ำนองต่างไปมองมองว่าเราจะไปส่งอึ่งป้อเลี้ยงเสกสรรยังเอามายื่นฝากป้อเลี้ยงสมเกียรติมา ตำ
ป่าเสกสรรขอบคุณนะครับผม
คนใดหาเจ้า
มาแล้วเว้ย
ฝากสะพานบุญก็ป้อเลี้ยงสมเกียรติ
คนนี้ เอาเด็กมาลืมเว้ย
คือเกียรติจากป้อเลี้ยงเสกสรร
โอ้ยโอ้ย
เอามายื่นก็อินเราฟัง
เอาเห็นหน่อยนะครับเนาะ
พอเดี๋ยวน้ำมันก็เอามาตั้งเนื้อบ่หัวป้อเลี้ยงก็ชื่ออะยังมายื่นมาปั่นสะคอใหญ่โซหลังจา
โอ้อันเนี้ยครับพวกเรียกเสกสรรนะ
ฮะ โอ้ my god และน้อง
พ่อเลี้ยงเสกสรรเอาเหล้าปีใหม่ใส่คอพ่นไงอันนี้พ่อเลี้ยงเสกสรรนะ
พอใส่คอ
เปิ้นมาปั่นกะลังวี่ลางวันบาเดียวเอาเหล้าใส่แก้วมาฝากจะขอขอบคุณเสกสรรคนรวยถูกเลขถูกหวยวันนี้ขอบคุณมากมาก
เจ้า
เสกสรรหล่อขนาดเปิดเอามาฝากแถวน้ำสุระ ขอบคุณเสกสรรสปินป้อเลี้ยงกินตึงบะเสียงสมหน้าสมตาปั่นแถวเล่าปั่นแถวสุราอีเหล่าเขากาไอ้เขาจะมาอูกินเหล้าตาเสียกินเบียร์ตาใสกินนักล้ำไปเมียจะหนีตัวจู
วายวาย
โอ้ยากแน่
เฮ้ย
เฮลโน
กินนักล้ำไปแม่จังนี่ต่อยจู้ก็ตีเอามาอู้คือเมียบ้ายินเรา
เนี่ยฝรั่งแช่โบ้ยบอกกัน
มาอู้พี่น้องบ้านเฮาขอบคุณน้ำใจเสกสรรไอปีพิจารณาต้องมาตั้งมือตะวาพิจารณามาตั้งมือตะกี้จะขอขอบคุณก็เสกสรรไอปีเอามายื่นมาปั่นนะฮือเฮา
เจ้า ก้อยก้อยตอยนะพอเลี้ยงหน่อยจะไปยุบละจากซอนะ
ปันสตางค์ก็ยังบับปอยังมีน้ำมันเครื่องให้เรา ขอบคุณก็พ่อเลี้ยงของเฮาว่าจะได้พ่อเลี้ยงตัวข้าซ้ำยืนมายกเอากระเป๋านางจะแจกแบงใบปักก็ว่าแบงฉีฟ้า
หันหันหันโอ้แบงไม่ซ้ำหอมสดสด
ว้า และน้อง
สตังค์แบงใหม่จะเอามามอบหอมสดสดเจียวมาบนพามจะขอขอบคุณรางวัลของขวัญเป็นของใครตันตัวยังบะบอกบรรลุนสุขบรรณเป็นของกินคนนะหล่นตกลงที่ไหนบะปนปากหม้อ
แต่กายอยู่
กลับมาซ่อนเวนปะเต็นเข้าตอกเปิ้นเอามามอบพอเลี้ยงเสือลาย อืม ก็อย่างฮะ พ่อเลี้ยงเสื้อลายมาปนาตัวข้าวันนี้เปิ้นมาเปิ้นยังมีน้ำใจ พ่อเลี้ยงอดจากบ้านแม่ให้ เอามาปั่นจ้างอาโซพี่ไอ้บัดเดียวพ่อเลี้ยงอดเปิ้นได้ปั่นมาเคยตายเป็นเมตตาถึงเพื่อขวาเพื่อซ้าย
ขอบคุณเจ้า โด โอ้โห
มันม่วนเลยนี่ขอบคุณครับ
ใครตายเป็นแว่นตาเธอเพิกฟ้าเพิกซ้าย
โอ้
เอามาปั่นใบใจใครในเพื่อป้อเลี้ยงออดจะซ้ำมาใส่เสื้อลายเอาไปนายก็ฟังคำน้องเนา
โอ้
เฮ็ดทอบออกอยู่ตีบ่พาก็ยังเก็บเอามาแก่ใส่ใบบ่เอามือสิบนิ้วจะขอขอบคุณเจ้ารางวัลป่าอดปานมา
เสื้อลายผืนนี้ถ้ามันพูดขอไปซื้อใส่ใหม่หนึ่งมันเปลืองเว้ยพอเลี้ยงอ้อนเหย
ใส่สไลมาปั่นแว่นตาดำตึงเพิกใช้เพิกขวา ป่อเลี้ยงออดก็ปนในปั่นมา เออฟังคำก็สกีตีนี้ฟังคำน้องตึงบอกให้ตายก็ย้อนว่าเสื้อลายของป้าออดผืนนี้สีเขียวแบบนี้สีดำแบบนี้เขียวดำแบบนี้
เอเล่
ยิน ขอบคุณละเตเต
ใจน้องอาฟางคำมาอย่างอามาจ้างสุยเพื่อจะตุ้ยก็บะตุ้ยเพื่อจะพอมก็บะพอมเพื่อเลี้ยงอ้อนเพื่อก็ตึงรับรองเพื่อบะละคือหมอกเอาสตังค์มาแจก วันนี้นาเสียงมีบุญตัวเป็นสลูกไอ้จะเป็นสันแหลกขอบคุณพ่อเลี้ยงอดเสื้อลายมาแจกน่าเป็นลางวีกน่าเป็นลางวะ
ขอบพระคุณป่าออดนักเจ้า
ก็ได้กลับมาฟังจ้างซอจ้างจ้อยป้อนานป้อน้อยเพิ่นเอากันนะเป็นกันนะอยู่ตั้งพุ่นตั้งโต๊ะบนพามมาขอบคุณรางวัลกู้ทองตกตึงนงตกต้งตกทงเปิ้นมาบานควันหงจ้างยุบนมอีน้องแง่มาอย่ายุบแจ้งมาแล้วก่อนก่อนนี่ เอ เพิกพระเพิกซ้าย
ตีปืนมือเลย
โอ้อีนี่อย่ามาสวกไว้ เป็นนักมวยก่ะ
บังอาจ ชิชะ ชิชะ
เอ
อ๋อ ปานเปิ้ลปาสตางมาจะซื้อจอมนมอีหวะ
หลวงพ่อเลี้ยงออดบอกง่ายแต่แกอันนี้สตางค์ร้อยเนอะไอ้จ้างจอมนมจ้างสอไม่ยิงกำอย่า
แต่เจ้าพ่อเลี้ยงออด
ฮ่าฮัลล่ะไอ้จอมคนเดียวมาได้จะพีกฎหมายอีโหลกู้ท่องมันจอมเนี่ยแควนหน่อยว่ะ มาไอ้จะจอมละใบเช้าไม่ได้ใบอ๋อ
โอ้โอ้โอ้ยอยอยอ
โอ้ไปกำหัวหัวนานะอี
อ๋อประเด็นที่เปิดไปใจเอากันเนาะ
เป็นใจครับผู้เลี้ยงเกียรติมาแถมละฮะ
เปิดไปใจเอากันจะนี่เนาะ
เนี่ยมันจะได้คุยก่อนไม่ใช่อย่างเนาะเนาะ
อ๋อเราจะต้องร้องหาผู้ช่วยเขาละ
อ่ะขอยุกนมกันมา
เพราะไม่ยุบนมอย่างนี้เหรอ
โอ้กับพระแจ้งยุกนมโอ้ย
โอ้ ข้าเจ้าไปสาวไปแส่ลูกมีป่อมีแม่จะมาขอยุบนมอีไปได้อย่างไรอายเปิ้นกับปะโถเปิ้นมางานไปลองไปไรเนี่ยสาธุโซ
ก็ไปอายอย่าได้ไปแจ้งซอยอย่าไปอายได้อายเอาไว้บ้านหน้าด้านมาตุยอย่าเป็นว่า
เอออันนั้นก็แม่นนะ แต่อันนี้มันก็ค่อยด้านน้ำไปจะไปได้ยังไงไอ้มาคือฝันยุบนม
ว่ามายุกก็ได้นมอ่ะยุกก้นก็ได้อ่ะ
แค่ไหนจ้ะ
โอ้
โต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 
ยังไงก็ไปดีครับมาได้ครับผม อ๋อ มาแล้วเด้อ จอมอมาละ
จอมอจอมอ
จอมอแปลว่าอะไร จอมอจอมอจอมอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้โอ้ยโอละนาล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 า
อะจอมอจอมอจอมอแปลว่าอะไร
จอมอจอมอ
จอมอแปลว่าอะไร
ถ้าคิดไม่บอกถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้โอ้ยโอละนาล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  ลาลาลา
ลาลาอะไรยัง
จอมอแปลว่าจีนหมู
โอ้เชื่อค่ะแม่ ไปใจที่ไหน
ก็จอมอก็จีนหมูกะ
โอ้จอมอจอมอนี่ก็คือจิ้นหมา
อ๋อจีนหมากะมึงซ้ำชื่อเหรอกูก่อน จอมอก็จดหมอยกะ
ไม้
เออจดหมายกะ
ตบปาก
โอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนถ้าพูดมากำลังหนวนี้ขั้น
เจ้า
เชียงไปกลุ่มนะฮะ
อะอย่างอะอย่างอ่ะวะ
ฮะ
อะอย่างเสียไปเกิด
เขามีส้มปล่อยนะ
อ๋อ
อืมส้มปล่อยก่อนแพ้
โอ้ โอ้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 
ว่าจะได้ครับคุณเรียกเกียรติครับ เอาเพลงหยัง
จอมอจอมอจอมอแปลว่าอะไรเดี๋ยว
แข่งเรือเออบาลังตีบน้ำอย่างกันเรือแม่สักลำมา อ๋อมีน้ำอยู่เพลงแข่งเรือนี่เนาะครับกระเดี๋ยวมะเร็งจะเฮิร์นเนอะนะครับ
โม่งามเนี่ยคะเนี่ย งาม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 
เราขอย้ายเนอะแป๊บนึงเนอะ
ครับงามกะอืม
มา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 
อะไรยัง
สืบเจ้าตา
โอ้
มาเลยมาเลย
เนี่ยอย่างน้อง
สืบเจ้าตา
ย้ายกล้องกะเออเว้ย ใจเย็นๆนะครับเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกฮือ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 
โอเค
แล้ว
ขอบคุณตาโบเลียงออดของเฮาตัวเองนะครับ วันนี้ อยู่ไปกู้ไปเกมเนอะโบเลี้ยงสีสันโบเลี้ยงเกียรติเฮา ครับได้บ่มีปัญหาครับนี่จ้างยกนมนี่ยกได้แต่ยกนมจากซ้อนนี่ยกไปได้เตื้อต้องยกนมกระป๋องครับเนาะ
นมกระป๋องไผ่จะยุบพะนาย
โอ้ยกกะถ้าตัวบายุตัวกินยังไง
ฮะ
ตัวจะกินยังไง
เอาวาง
เดี๋ยวว่าไปเลยเนี่ยสุมาเตอะในวัดในว่าปัจจัยว่าอันว่าอีเนาะการกินนมกล่องนมกระป๋องนะครับการกินนมข้นนี่ก็ถึงเหมือนกันนะน้องเนาะ
เจ้า มาเหมือนยังได้
โอ้ยกินนมกล่องไปแหมย่างกินนมข้นไปแหมย่าง
อาจอมอจอมอ
จอมออ่าจอมอจอมอกินหมูมันมา เนี่ยโอ้ไปแล้วกินนมข้นไปแหมย่างกินกินนมกระป๋องไปแหมย่าง
เจ้า ไปใหญ่ ยังใหญ่
ถ้ากินนมกระป๋องนี่นะเขาต้องเขย่าเขย่ากระป๋องก่อนเออเขย่าแล้วก็แตงแตงแล้วก็ดูดกินนี่อันนี้กินนมกล่องกินนมกระป๋อง
เจ้า เขย่ากระป๋อง
ถ้ากินนมโคนเนี่ยไม่ใช่หรอก
กินยังไง
กินนมโคนกะ
มันไม่ใช่แตงแล้วดูด
โอ้กินนมโคนนี่มันปิ้งกันกินนมโคนนี่ต้องดูดก่อน
ยังไง เอ้า
เออดูดแล้วก็แตงแตงแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าไว้
ไป เฮ้ยยังไม่มาเขย่า
เพราะมันกินปิ้งกันหรอก เอ้าว่ากำกำไหม มาละจดไหมเออจดไหมว่าจดหมาย
เราจดหมายเนาะ จดหมายปลายทาง
กระพองอาตั้งปูนเปิ้นเลี้ยงไก่ทอดพอมาสอดสอดมาตึงละมานักหนา แม่ความใจดีเตกาเอาวันลงอาพาธมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องขอขอบคุณนักนักลายลายพอเลี้ยงเกียรติว่าจะได้กันห้องแต่เหี่ยห้องเล่นเหี่ยห้องฟ้ากำอีน้องจะได้แห่งแพ้ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอเลี้ยงเกียรติมันเป็นตัวเต็มตึงบดูแควนก็ยังมีน้ำใจ สิกสันปนาแผ่วมาไลจะสอป่อใจให้จะมาอู ก็จะปนาเต้าได้กันหาเรื่องเล่าสุรากินกันในเปิ้นก็ฮู กิน และน้อง
แล้วเราก็น่าก็กินกันในไผ่ก็หูกินหมอกเข้าหมูกระสังคมมาสร้างสรรค์ป้อเลี้ยงเกียรติซ้ำโยนหน้าผามจะแจกรางวัลและต่อได้กันนอก บนุนเจือมันเป็นแนมปั้นว่าบาคามเจือมันเป็นพ่อป้อเลี้ยงเกียรติว่าจะได้กันนอซ้ำยืนมือเฮาหา ใบ
อันนี้ป่าเสกสรรปั่นมาเห็นแล้วอันนี้รอบสองนะเจ้า
ก็ลังว่าเอามาปั่นมายื่นบ่ใจคิดเป็นอื่นปั่นมอบน้ำใจ ปั่นเฮินมาก็แห่ใบอันนี้ก็คือก็อยากก็เลี้ยงเสกสรรเอามายื่นเอามาปั่นป้อเลี้ยงเสกสรรปั่นขึ้นมาบนแหน กิน และน้อง
พ่อเลี้ยงเสกสรรปู่เจ้าครูวันนี้มาดูขอบคุณน้ำใจ เสกสรรปันแถวมาไหลและถึงให้หันตังพ่อเลี้ยงสูตร
ฮะ
เพื่อจะอยู่ในการหาจังซอเขากาลักออกมาพูด ให้หันตังพ่อเลี้ยงสูตรเพื่อจะอยู่ที่ไหนกันจ้า
รอบนี้พ่อเลี้ยงสูตรที่เด้อเปิ้นเขียนในจอหมอจอหมอ
เพราะว่าเปิ้นเขียนในจอมอเฮาเป็นจังซอเจ็บคอพอจะตายพอเลี้ยงสูตรเพื่อจะอยู่ใน จ้างสะจ้างซอไอจะมาอู พอเลี้ยงสูตรเพื่อเป็นคนใด ป่อใจไอ้ผู้ดีใครหู กิน และนอน
มาไอ้เรามาเจ้ามาจะมาพูดพ่อเลี้ยงสูตรตึงบ้านนั่งไก่ในซ้ำนั่งอยู่ปืนเก่าบะลำไงเปิ้นจะมีน้ำใจของฝากมาคนจบคบใส่คนไทยคนสมัยใจจ้าฉลาดเดี๋ยวพ่อเลี้ยงสูตรตึงจะปันก็จะฝากความตึงแม่เลี้ยงน้องเยา ขอบคุณก็สนาปีน้องตือมากันเพราะมาซบเศร้ามองเงามาแล้วมาแล้วคือแม่นงเยาชาวบ้านเพียงเนาจะขอยกมือไว้ก็ขอเจิญเหี่ยวป้อเลี้ยงสูตรเมื่อถึงก็เวลาหับใจ และน้อง
พ่อเลี้ยงสูตรไปอยู่ในวัดแล้วพ่อเลี้ยงไปยัดจะว่ายังได้หามันเหิงมาก็เติมเวลาจังซอเขากาจะได้มาเอว วันนี้ถึงมามีปัญหาตัวเป็นเสกให้จะรับเป็นแก้วพ่อเลี้ยงประหยัดคารวะมาเอว จะปั่นจ้างซอเมยิง
ก็เลี้ยงประหยัดเจ้าเจ้า
ปนว่าอูกันอูเฮมันเตเตอูเฮมันเนอูเตใจจริงพ่อเลี้ยงไปยัดจะมาปั่นเน่ยิงพดแหวพ่อเลี้ยงสมศักดิ์ดังอันนามสกุลมโนวันสตางเปิ้นก็มีเป็นล้าน
หูได้ได้
โหกะพ่อเลี้ยงเงินล้านไปอ่ะ และน้อง
ก็โหแหวสตางของมันมีเป็นล้านเป็นจังซอหับยังเอาหน้าด้านเข้าถูกมาเก่งก็บาดังมาเหมือนรุ่นพ่อครูปอเอฟสาเอ็นดูยังซอโตค่ะจะห้องกองจำซอกะซอมาได้มาปักก็เจ้าปีเจ้าค่ะ ไม่ใช่เก่งแต่เก่งว่าเพราะเอาไก่หน้าด้านมาซอ พ่อขี้เซียนก็ไปตั้งดอกหมากได้มาปักแต่ขี้ขาดดอกปอโอเป็นกำจ้อยย้อยเป็นกำโซข้อปากข้องคอเอาใจเจ้าบ้านเจิญเจ้าเจิดเจ้าพ่อเลี้ยงประหยัดหอมพ่อเลี้ยงสมศักดิ์มโนวันลุ่มหาย จิน และน้อง
ห้องหาพ่อเลี้ยงประหยัดพ่อเลี้ยงสมศักดิ์พ่อก็แม่เหมือนกันนะนามสกุลว่ามโนวรรณมีการมีงานจะมาเอี่ยวให้จ้างปีพิจารณาโตมาเมื่อกะตะวาพิจารณากามาเมื่อกะตะกีปนมาแกะก็นากายใส่กันนาทีที่เห็มบึดไอจะตีจนหันแดงหันดับ
ตีไหน
ตีรายการ
เอ๊ะ
พ่อเลี้ยงประหยัดก็จะได้มาเอวจะเอาเกลียวจนเกลียวมันตึงมาเป็นอย่างพ่อเลี้ยงสมศักดิ์มโนวันจะเย็นเย็นแห่งกำที่เปิ้นนั่งเก้าอี้เปิ้นนั่งอยู่โต๊ะห่างซอเปิ้นจะนั่งรอเอาสตังเจกจ้างซอหมูนี้
มัว
กิน และนอ
มันจะรอแจกจังซอหมูนี่สองนายจ้างปีจะได้ของขวัญมาแล้วมาแล้วจะมอบรางวัลสะพานบุญเปิ้นเตียวมาตังหน้ายายกุ๊กเปาะกายายขาเปาะขิงปลูกพักปูลิงเอาคอมินเองค่ะ
เฮ้เล่เล่เล่
สะพานบุญหอเตียวมาตังหน้าเปิ้นจะมายืนหลายใบ
อันนี้ของใหม่ฮะพอเลี้ยงเกียรติ
สะพานบุญ ป้อเลี้ยงเกียรติของข้าเตียวมาตังหน้าอันนี้เป็นของไผ่ ของป้อเลี้ยงอะยังนอนาย ที่เปิ้นจะเอาปั่นลูกเตา ซ้ำกะป้อเลี้ยงสมเกียรติเอามาปั่นมาหู้ภัยกันของก้อยลมก้อยเป่า กิน
ถ้ามาเฮิบมาแจ้งซอเอ็นคออย่างแหบเมืองอาชีพเพื่อจ้างมานาด้านนาเรือเกินแจ้งซอต้องการใครได้เงินห้องเหาะเหินเหินกะขึ้นเหนือล่องใต้ออกเลงมาแล้วม่วนอกนะม่วนใจเบิดปอยบวชนาคเบิดประคืนนะบ้านใหม่กินก็ได้กินนะเงินนะก็ได้ไอ้ถึงว่าสบายเลงมาลูตางอก
มา
โอ้โอ้
มาเลยมามาสิ
มือบอกเลยบอกให้ดีนะ
มาสิ มาสิ ฤดู